ฮัลโหล ว่าไงแก เออ เดี๋ยวฉันก็กลับแล้ว ฉันมาธุระ เออ เรื่องเงินน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก คนอย่างซอกี้เนี่ย อยากกินอะไร เต็มที่เลยเว้ย <laughs> เออ แค่นี้ก่อนนะ พอดีว่าฉันมีธุระ
ฮัลโหล ไอ้นัทมันออกไปแล้ว แกดูดีๆนะ อย่าเอามาผิดตัวล่ะ ฉันเขียนสัญลักษณ์ไว้ที่ขามันแล้ว
เฮ้ย ได้ผลจริงว่ะ นี่เธอ ไปกดเงินออกมาดิ ไปกดให้หมดบัญชีนะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ไปได้แล้วปะ ฮัลโหลพี่บิว มันกดเงินออกมาหมดบัญชีแล้วพี่ เอาไงต่อ อ๋อ โอเคพี่ ไปเจอกันจุดนัดพบนะพี่ ตามมานี่ เมื่อไหร่จะตื่นวะเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
แหกตาดูสิสวนสนุกมั้งเจ๊
แล้วแกเป็นใครเนี่ย แกจับฉันมาทำไมเนี่ย หรือว่าแกจับฉันไม่ได้ค่าไถ่ปล่อยด้วย
ตื่นแล้วเหรอ
นางบิวนี่ นี่มันบ้านแกนี่หว่า
ใช่ บ้านฉันเองอะ
แล้วแกจับฉันมาทำมะเขืออะไรฮะ
แล้วแกทำอะไรไว้ล่ะ
ทำอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย แกปล่อยฉันอยู่ดีเลยนะเว้ย
หรอ ไม่ได้ทำอะไรงั้นเหรอ แล้วที่แกหลอกแม่ฉันเนี่ย แกจะว่ายังไง
สวัสดีจ้ะป้าติ๊ก
อ้าว กี้เหรอ โอ้โห ไปกรุงเทพตั้งหลายปี สวยขึ้นตั้งเยอะนะเนี่ย ป้าจำเกือบไม่ได้เนี่ย
ขอบคุณนะจ๊ะป้า แล้ว บิวไม่อยู่เหรอจ๊ะ
ไม่อยู่จ้ะบิวไปทำงานที่เชียงใหม่ นานๆมาทีจ้ะ
อย่างเงี้ยป้าก็เหงาแย่สิคะ
ทำไงได้อ่ะ คนเรามันต้องใช้ตังค์ บิวเขาไปทำงานที่นู่นนะเขาให้เยอะกว่าที่นี่ ป้าก็เลยต้องยอมให้ไปอ่ะ
พูดถึงเรื่องเงิน กี้มีอะไรจะมาเสนอป้าติ๊กด้วยนะคะ
อะไรเหรอ
พอดีว่ากี้เนี่ยลงทุนซื้อหุ้นกับเพื่อน ได้กำไรตั้ง5 เท่าเลยนะคะ
จริงเหรอจ้าหนูกี้ แล้วป้าต้องทำไงบ้างล่ะ
ป้าติ๊กไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่เอาเงินมาให้กี้เท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วป้าติ๊กเนี่ยก็รอรับเงินได้อีก5 เท่าเลยนะคะ พอป้าติ๊กมีเงินเยอะเนี่ยก็จะให้บิวกลับมาอยู่กับป้าติ๊กได้ ป้าติ๊กจะได้ไม่เหงาไงจ๊ะ
งั้นหนูกี้รอป้าที่นี่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวป้าไปหยิบ ATM มาให้ <laughs> อ่ะ นี่จ้ะ ป้ามีอยู่50,000หนูกี้ไปจัดการเลยนะ เดี๋ยวป้าบอกรหัสให้
ได้เลยจ้ะ
อ้าว หนูกี้ มาพอดีเลย ป้ากำลังจะไปหาอยู่ นี่ก็หลายวันแล้วนะ ทำไมเงินยังไม่โอนเข้ามาเลยอะ
คืองี้จ้ะป้าติ๊ก พอดีว่าเงินในบัญชีของป้าเนี่ยมันไม่พอที่จะถอนจ้ะ ป้าต้องเอาเงินเข้าไปอีก50,000จ้ะ มันถึงจะถอนได้
ฮะ อีก50,000ป้าไม่มีหรอกนะกี้ 50,000ที่ให้ไปน่ะ มันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของป้าแล้วนะ
ป้าติ๊กคะ แล้วป้าติ๊กไม่มีอะไรที่พอจะขายได้เลยเหรอคะ อย่างเช่นทองหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็พอจะมีหรอก แต่นั่นมันเป็นทองของบิวเขาซื้อให้อ่ะ
โอ๊ยป้าติ๊ก ป้าติ๊กไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะ ป้าติ๊กเอาไปขายก่อนนะ พอป้าติ๊กได้เงินมาเนี่ย ป้าติ๊กค่อยเอาไปซื้อคืนก็ได้ ไอ้บิวมันไม่รู้หรอก
เอาอย่างนั้นก็ได้ งั้น เดี๋ยวกี้ช่วยเอาทองไปจัดการให้ป้าที นะ เดี๋ยวป้าไปหยิบทองมาให้ นี่จ้ะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจัดการให้นะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ
นางบิว แกต้องเข้าใจฉันนะเว้ย ฉันก็โดนโกงมาเหมือนกันอะ
โกหก ถ้าแกโดนโกงนะ แกคงไม่ใช้ชีวิตลันลาแบบนี้หรอก
ถึงแกไม่เชื่อ แกก็ไม่มีหลักฐานว่าฉันโกงอยู่ดีนั่นแหละ เพราะฉะนั้นอะแกต้องปล่อยฉัน ไม่งั้นอะฉันจะแจ้งตำรวจ
ถ้าทำได้เนี่ย ก็ทำสิ ไอ้นัทไป
นางบิวนางบิว กลับมาดีๆนะแกมาฉันก่อนนางบิว โอ๊ย โอ๊ยแน่นจังวะ โอ๊ย โอ๊ย ป้าติ๊กป้าติ๊กช่วยคุยกับนางบิวให้ดีสินะฉันไม่ได้ตั้งใจอะ ป้าติ๊กทำไมป้าติ๊กมองฉันแบบนั้นอะฉันกลัวนะ ฉันไม่ได้โกงป้านะ ฉันก็โดนโกงมาเหมือนกันน่ะ ป้าติ๊ก ป้าติ๊กป้าติ๊กมาแก้แม่ฉันก่อนป้าติ๊กช่วยฉันด้วยป้าติ๊กป้าติ๊ก โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยป้าติ๊กโอ๊ย
เป็นบ้าอะไรเนี่ย จะตะโกนทำไม
นางบิวแกไปตามแม่แกมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันยังพูดไม่จบเลย
นี่แกอย่ามาพูดมั่วๆนะ
พูดมั่วเลยป้าติ๊กมายืนคุยกับฉันจริงๆ มองหน้าฉันอย่างจะหักคอฉันอะฉันก็บอกแล้วฉันไม่ได้โกงไม่ได้โกงอะ
เฮ้ยพี่มันเป็นไปได้ไงวะก็แม่พี่เสียไปแล้วนี่ว่า
เสียแล้ว หมายความว่าไงวะ
ก็แม่ฉันอะตอมใจเรื่องที่แกเอาเงินไปไง พอฉันกลับมาเนี่ย แม่ฉันก็ไม่อยู่แล้ว นอนตายตรงที่แกนั่งเนี่ย
น้องบิวพูดบ้าอะไรของแกวะ
โอ๊ยแกนั่นแหละบ้า เลิกเพ้อเจ้อแล้วก็ช่วยอยู่เงียบๆได้ปะ ไว้ฉันคิดออกว่าฉันเนี่ยจะเอายังไงกับแก ฉันจะกลับมาบอก ไปไอ้นัท
น้องบิว ไม่มีอะไม่มีผีไม่มีจริง ไม่มี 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก
ฉันจะเอาแกไปอยู่ด้วย
ไม่เอาอะป้าอย่าเอาฉันไปเลยนะฉันขอโทษฉันสำนึกผิดแล้วป้า
เอาของฉันคืนมา
คืนฉันคืนป้าให้หมดเลยนะฉันขอโทษป้าฉันสำนึกผิดแล้วฉันขอโทษที่โกงเงินป้านะฉันไม่คิดว่าป้าจะเป็นแบบนี้
แกทำไปทำไม
ฉันร้อนเงินอะฉันต้องการเงินอะป้าฉันขอโทษนะที่โกงป้าขอโทษจริงๆ
นางกี้
บิวแม่แกจะเอาฉันไป เนี่ยแม่แกยืนอยู่ที่เดิมเลยเนี่ยแกเห็นไหมอะเฮ้ยปล่อยฉันเถอะฉันกลัว
เห็นสิ ทำไมจะไม่เห็น
เห็นแล้วแกไม่กลัวเหรอ หรือว่าแกเรียกผีแม่แกมาหลอกฉันอะ
หนักแล้วไปหมดแล้วสมองพี่ผมว่ารีบเฉลยเดี๋ยวนางบ้าแน่
หมายความว่าไงวะ
แม่ เลิกหลอกมันได้ละ
ว้า กำลังสนุกอยู่พอดีเลย
นี่พวกแกรวมหัวกันหลอกฉันเหรอ
เออ
เล่นบ้าอะไรวะถ้าเกิดฉันหัวใจวายตายไปอ่ะจะทำไงวะ
แล้วที่แกโกงแม่ฉันล่ะ ถ้าเกิดว่าแม่ฉันตรอมใจตายจริงๆอ่ะ แกจะรับผิดชอบยังไง แกรู้เปล่าว่าแม่ฉันเสียใจแค่ไหนอ่ะ แม่จ๋า หนูกลับมาแล้วจ้ะ
บิวลูก
เออ แม่ แม่เป็นอะไรอ่ะ
บิว แม่ขอโทษ กี้อ่ะ มันเอาทองที่บิวซื้อให้แม่ กับเงินของแม่ที่เก็บไว้อะไปหมดแล้วอะ
แม่ แม่ใจเย็นๆนะ แม่ค่อยๆเล่า
เรื่องทั้งหมด มันก็เป็นแบบนี้แหละลูก แม่ผิดเอง ที่แม่โลภมากอะ
ไม่เป็นไรนะแม่ เดี๋ยวเงินกับทองของเราเนี่ย ฉันจะเป็นคนเอาคืนมาเอง
เสียแรงนะ ที่ฉันเห็นแกมาตั้งแต่เด็กๆแม้ มันหลอกกันได้ จิตใจแกทำด้วยอะไร
เลวไงแม่ คนดีๆเนี่ยเขาไม่ทำแบบนี้หรอก
ป้าติ๊ก บิวปล่อยฉันเถอะนะฉันเข็ดแล้วอะ เดี๋ยวฉันคืนเงินกับทองให้หมดเลยฉันยังไม่ได้เอาไปใช้หรอกโดนจับมาที่นี่ซะก่อนนะ
ปล่อยก็ได้
จริงนะ
จริงสิ เข้ามาได้เลยค่ะ
นางเวลไหนแกบอกว่าจะปล่อยฉันไง
ฉันก็ปล่อยให้กรรมเนี่ยเล่นงานกันไง จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ ฉันบันทึกคำสารภาพของมันไว้หมดละ
ถ้าแบบเนี้ยคิดเหรอว่าฉันจะยอมคืนเงินอ่ะ
นัด โชว์ของ
ได้มาหมดบัญชีเลยเจ๊
คุณตำรวจคะ นี่เป็นเงินของเหยื่อทั้งหมด รวมถึงของแม่ฉันด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวรบกวนพวกคุณทั้งสองคนไปให้ปากคำด้วยนะครับ เมื่อคดีจบ พวกคุณและเหยื่อจะได้เงินคืนทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป
ฝากไปก่อนนะ
นัดถือเงินตามตำรวจไปก่อน เดี๋ยวฉันกับแม่เนี่ยจะตามไป
ได้ครับพี่
ขอบใจลูกมากเลยนะ ที่เอาของคืนมาได้อะ
ไม่เป็นไรจ้ะแม่ มันเป็นของของเราอะยังไงเนี่ยหนูก็ไม่ยอมให้มันเอาไปหรอก แต่แม่ต้องจำเอาไว้นะ โลกตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว พวกมิจฉาชีพอะมันชอบหลอกคนแก่อย่างแม่เนี่ยแหละ
แม่เข็ดแล้ว แม่ไม่เชื่อใครอีกแล้วล่ะ
ไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆหรอกนะแม่ คำนี้ยังใช้ได้เสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ในยุคสมัยไหน พวกมิจฉาชีพอะมันชอบเล่นกับความโลภของคน ถ้าเราไม่มีสติเนี่ย เราก็จะตกเป็นเหยื่อของมัน
น่าอายจริงๆ แก่ปูนนี้แล้ว ยังจะให้ลูกสาวมาสอนแบบนี้อีกอ่ะ
ไม่เป็นไรแม่ เรื่องมันก็ผ่านไปแล้วอะ
ฉันเอาเอกสารที่ขอดูมาให้ค่ะท่านประธาน โห เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขอแบ่งไปหน่อยแล้วกันนะคะท่านประธาน มีเงินซื้อนาฬิกากับรองเท้าใหม่แล้วเว้ย
เดี๋ยวเธอช่วยเอาแฟ้มมาให้ฉันตรวจด้วยนะ หวังว่าจะเป็นเธอนะ
ขออนุญาตนะคะท่านประธาน ท่านประธานอยู่ไหมคะ พอดีว่าฉันเอาเอกสารที่คุณแจ้งไปให้มาตรวจสอบอะค่ะ เงิน ท่านประธานไม่อยู่ แต่เรียกให้ฉันเข้ามาในห้องทำงาน แถมมีเงินวางกองอยู่เต็มโต๊ะแบบนี้ งั้นฉันขอตรวจสอบดูหน่อยนะคะ ใบนี้เอาไว้ซื้อกระเป๋า ใบนี้เอาไว้ซื้อต่างหู ใบนี้เอาไว้ซื้อเสื้อ ใบนี้เอาไว้ เอาเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวท่านประธานกลับมาจะสงสัยเอา นี่เป็นค่าโบนัสนะคะ ถือว่าเป็นน้ำใจ
นี่มันอะไรกัน พนักงานของฉันแต่ละคน ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ขออนุญาตครับ ฮัลโหลครับแม่ ว่าไงครับโทรมาแต่เช้าเชียว ตามสบายดีครับแม่ นี่ก็เพิ่งได้งานใหม่แม่ อยู่เป็นรปภที่บริษัทใหญ่ๆเนี่ยตรงหน้าหมู่บ้านนี่เอง ว่าไงนะแม่ พ่อเข้าโรงพยาบาลเหรอ แล้วพ่อเป็นไงบ้างแม่ แล้ว ต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับแม่ ฮะ100,000เลยเหรอแม่ ทำไมมันแพงขนาดนั้นนะแม่ ครับครับ ได้ครับแม่ งั้นเดี๋ยวตั้มจะรีบหาให้แล้วกันครับ ครับ ตั้มเอ้ย100,000จะไปหาจากไหนวะเนี่ย ลำพังเงินเดือนรปภก็10,000สงสัยต้องไปหากูแล้วมั้งไอ้ตั้มเอ้ย เฮ้ย เงินอะไรเยอะขนาดนี้วะเนี่ย1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000
ที่ฉันเรียกพวกเธอมาวันนี้ฉันมีข่าวดีจะมาประกาศ วันนี้จะมี CEO คนใหม่มาทำหน้าที่แทนฉัน เชิญ
ขออนุญาตครับ
นายมาก็ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็อยู่ร่วมยินดีต้อนรับ CEO คนใหม่ด้วยกันนะ
นี่มันอะไรกันคะท่านประธาน มันเป็นแค่รปภเนี่ยทำไมต้องให้มันมาร่วมประชุมด้วยคะ
จริงด้วยค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันคัดเลือก CEO นะคะรปภอย่างมันเนี่ยเกี่ยวอะไรด้วยคะ
นี่คือสิ่งที่พวกเธอคู่ควร นี่ของนาย ลองเปิดดูสิ
หนังสือเลิกจ้าง ฉันถูกไล่ออก นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
ตายจริง อย่างนี้ตำแหน่ง CEO เนี่ย มันก็ต้องตกเป็นของฉันสิ หนังสือเลิกจ้าง ฉันก็ถูกไล่ออกแล้วเนี่ย
ฉันขอดูหน่อย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะท่านประธาน
นั่นน่ะสิคะ พวกเราสองคนเนี่ยก็ตั้งใจทำงานอย่างดี ทำไมอยู่ดีๆถึงถูกไล่ออกล่ะคะ
ใช่ค่ะ ฉันไม่เคยลา ไม่เคยขาด ไม่เคยมาสาย จะมาไล่กันออกแบบนี้ไม่ได้นะคะ
นี่มันอะไรกันอะ100,000 บาท อะไรกันนะคะท่านประธาน แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะคะ
สิ่งที่พวกเธอได้ไปเนี่ย มันคือผลตอบแทนของความไม่ซื่อสัตย์ของพวกเธอยังไงล่ะ
ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ซื่อสัตย์ยังไงเหรอคะ พวกเราสองคนเนี่ยก็ตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองอย่างดี แต่อยู่ๆก็ถูกไล่ออกซะงั้นอะ
จริงด้วยค่ะ
นี่ พวกเธอยังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอ พวกเธอขโมยเงินบริษัทไป ในห้องทำงานฉันเนี่ย มีกล้องวงจรปิด ฉันเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
นี่ทำไมท่านประธานวางเงินไว้แบบนี้เนี่ย มีเงินเยอะก็ต้องเก็บให้เป็นที่สิไม่งั้นก็หายหมด
ฉันว่านะ พวกเธอสองคนเนี่ย คืนเงินบริษัทมาให้หมด ก่อนที่ฉันจะโทรแจ้งตำรวจมาจับเธอสองคนเข้าคุก คืนมาให้หมดด้วย เธอด้วย
เอาไป เอาคืนไปให้หมดเลย
ส่วนนายเนี่ย ฉันขอมอบเงินให้100,000 บาท แล้วก็ขอมอบตำแหน่ง CEO ของบริษัทคนใหม่ด้วยจ้ะ
ผม เรียนจบมาน้อยครับ ปริญญานี่ก็ไม่มีเหมือนคนอื่นเขาอะจะให้เป็น CEO นี่ก็คงไม่ได้หรอกครับ
เรื่องความรู้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่สอนกันได้ง่าย แต่ว่าเรื่องความดีความซื่อสัตย์เนี่ย มันสอนกันยาก แล้วเธอเนี่ยก็ได้พิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วว่าเธอเนี่ยเหมาะสมกับตำแหน่งนี้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านประธานจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจผม ผมจะไม่ทำให้ท่านประธานผิดหวังเด็ดขาดครับ ผมจะตั้งใจทำงานครับ